สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนําโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะกลับมาอีกแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนอื่นคงจะต้องพูดอยู่อย่างเดียวค่ะดีใจกับทุกๆท่านเลย ที่มีโชคกับอาจารย์ต่ายนะคะ หลายคนก็เฮ เฮกันลั่นเลยเพราะว่าถูกทั้งสามตัวก็มีบางคนก็ถูกสองตัวบนสองตัวล่างบางคนก็เห็นอยู่นะคะ แต่ก็ไม่ได้เล่นเนาะนะคะ เพราะว่าบางคนบอกว่าเลขมันอั้นเลยไม่เอานะ วี พี ก็เฮกันเนาะก็ดีใจด้วยจริงๆ แต่ก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่รู้จักอาจารย์ต่ายนะคะ อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์และเป็นที่ปรึกษาให้กับชม สมาคมโหราศาสตร์และนักพยากรณ์และเป็นผู้อำนวยการของชมรมโหราโพธิญาณนี่เองนะคะ ก็แนะนำตัวเองเรียบร้อย แต่ตอนนี้ช่วงของการสอนอาจารย์ขอพักก่อนนะคะ เหตุผลปัจจัยมาจากเรื่องของโควิดนะคะ แล้วก็การไม่สะดวกในการที่จะปิดแมสสอนเนาะ แล้วช่วงเนี้ยยิ่งเจอคนยิ่งมากก็พานเอาตัวเองนำโรคเข้ามาเข้ามาหาตัวเองด้วย เพราะว่าเนื่องจากตัวเองก็สุขภาพก็ไม่ใช่ว่าจะโอเคสักเท่าไหร่นะคะ กับการที่ถ้าไปเจอและยิ่งอายุมากๆการติดของโควิดก็จะเร็วขึ้นด้วย ก็เลยขอพักดีกว่าเพื่อความ ความสุขของตัวเอง <laughs> เนาะเอาเรื่องนั้นเลยใช่นะคะ ก่อนอื่นเราคงอาจจะต้องไปดูผลงานเก่าๆกันก่อนนะคะ เพื่อความสบายใจนะอ่ะเรามาดูผลงานเลขดับก่อน นะคะ อืมนะคะ <laughs> กำลังสับสนอยู่ว่าเอ๊ะเมื่อกี้ออกเลขดับบนหรือดับล่างนะคะเอ่อผลงานของเลขดับบนนะคะ ผลงานเลขดับบนงวดที่แล้วออกหนึ่งเก้าไม่มีนะคะ แสดงว่าผลงานเลขดับของเราเป็นยังไง เอาอยู่ นะคะ ก็คือไม่มานั่นเอง แสดงว่าผลงานของการเลขดับของเราสุดติ่งกระดิ่งแมวก็เป็นที่ฮือฮานะคะ ก็ยังเอาอยู่เหมือนเดิมนะคะ ประมาณนั้นเลยเนาะ นะคะ ต่อไปค่ะ เอ่อ ดับบนแล้วก็ไปดับล่างนะคะ ดับล่างงวดของวันที่สิบหกนะคะ เมษายนเนาะ นะคะ ไม่มีนะคะห้าแปดตึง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 ไม่มีก็แสดงว่าดับล่างของเราก็ยังคงเอาอยู่เหมือนเดิมค่ะนะคะแสดงว่าเป็นยอดสถิติที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ อ่าต่อไปเลยค่ะ นะคะอ่าอันนี้ก็ต้องภูมิใจนำเสนอนี่เพราะอะไรนะครับเออเอาเอาเลขดับเอาเลขเด็ดก่อนละกันนะคะเพราะว่ามันอยู่ข้างหลังเนาะนะคะเออเลขเด็ดตาทิพย์ของเราอันนี้น่าชื่นชมชื่นใจมากๆนะคะเพราะว่าเลขเด็ดตาทิพย์ของเราก็คือเก้าหนึ่งเก้า หกกับเก้าตัวเดียวกันอาจารย์เคยบอกแล้วนะคะขอแค่ตัวเดียวเนาะนะคะไม่เอาซ้ำกับแปด เจ็ดกับหนึ่งเอาไม่เอาค่ะเอาตัวเดียวพอเนาะนะคะต่อไปค่ะ นะคะอาจารย์บอกเด่นเลขห้า ห้าอะไร
ห้าแปด
ห้าแปดอาจารย์บอกอย่างนี้เลยนะคะก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะเก้าหนึ่งเก้าแล้วก็ห้าแปด สามตัวนะคะก็ไม่ต้องพูดแล้วกันเนาะ เพราะว่ารู้อยู่แล้วทุกท่านทราบอ่ะบอกอีกนิดหนึ่งก็ได้อ่ะ แปดห้าเก้า สอง สองแปดเก้านะคะก็ต้องดีใจด้วยโดยเฉพาะกับป้าไผ่นะคะป้าไผ่บอกว่า ป้าไม่ได้เอาของใครเลยดูแต่หน้ากระดานของอาจารย์ต่ายคนเดียวเนี่ยแกถูกสองแปดเก้าโอ้โหดีใจจริงๆขอให้โชคดีรวยๆอย่างนี้เป็นอย่างนี้ตลอดไปนะคะประมาณนี้เนาะนี่นะคะ เราก็ ก็มีสมาชิกสอบถามมาว่าวิธีการดูของสูตรสามตัวดูอย่างไรนะคะ เนื่องจากว่า อันนี้จะเป็นสูตรหนึ่งตึ้งตึ้งตึ้งนะคะสูตรหนึ่งจะเป็นแนวตั้งสูตรสองจะเป็นแนวนอนนะคะแบบนี้ซึ่งต่างกันตรงที่ว่าสูตรสูตรหนึ่งเนี่ยเบิ้ลหาไม่นับนะคะเอาไม่อยู่นะประมาณแต่สูตรสองเบิ้ลหามไม่หวั่นแม้หวั่นมามากแค่เพียงคุณรู้หนึ่งตัวเท่านั้นนะคะซึ่งในสูตรหนึ่งไม่ต้องพูดถึงนะคะเพราะว่ามันไม่เข้าแต่เข้าสามตัวล่างก็คือไปดูที่ล็อกสองเพราะอาจารย์บอกสองเด่นใช่ไหมไปดูที่ล็อกสองลากลงมาเป็นสองแปดเก้าแบบนี้ค่ะแต่อาจารย์ไม่ได้ติดให้นะเพราะว่ามันเป็นสองตัวละสามตัวล่างอาจารย์ก็เลยไม่ได้แปะให้นะคะท่านที่มีสูตรหนึ่งก็ไปดูเอาเองละกันเนาะนะคะแต่ถ้าเป็นสูตรสองล่ะนะคะคุณไปดูอาจารย์บอกเด่นเลขหนึ่งใช่ไหมคุณก็ไปดูที่ล็อกหนึ่งหนึ่งอะไรหนึ่งเก้าเก้านะคะแต่ถ้าคุณรู้ว่าคุณชอบเก้าคุณไปดูล็อกเก้า เก้าอะไรเก้าหนึ่งเก้าโอ้โหแม่นเวอร์นะคะเป๊ะสามตัวตรงเลยนะคะประมาณนั้นเลยเพียงแค่คุณรู้เพียงหนึ่งตัวเท่านั้นเนาะนะคะแต่สูตรสองนะคะไปดูที่ล็อกสองนะคะมันออกสองแปดเก้าในสามในสูตรสองก็จะออกสองแปดเก้าสูตรหนึ่งก็จะออกสองแปดเก้าเช่นเดียวกันเป๊ะเวอร์มากๆเลยนะคะนี่อ่าขอวางก่อนนะคะส่วนในทักษาพารวยนะคะทักษาพารวยนะ ทักษาพารวยเนี่ย เหมือนกำลังจะโดนแอดมินบอกว่าเร็วหน่อยครับผมผมจะรีบ
อะไรครับ อยู่คอยเฉย
วันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์ก็คือหนึ่งเก้าค่ะสีน้ำเงินคือรัฐบาลสีสีเขียวสีชมพูคือออมสินสีเขียวคือธกสนะคะ
เข้าเยอะเข้าเยอะ อืม
หนึ่งเก้าบนตรงๆค่ะและสองตัวล่างห้าแปดตรงๆค่ะนะคะส่วนออมสินนะคะเข้าแปดอ่าเข้าสามแปดเอ่อออกแปดสามนะคะบนนะคะส่วนล่างออก
ครับ
สลับไปหรือเปล่านี่ อ๋อโอเคค่ะ บนนะคะเจ็ดแปดตรงๆค่ะนะคะเจ็ดแปดบนส่วนข้างล่างออกแปดสามให้สามแปดค่ะ ทกสก็เหมือนกันนะคะข้างบนออกแปดหกอาจารย์ให้หกแปดนะคะและสองตัวล่างคือสามเก้าตรงๆค่ะนี่เห็นไหม โอ้โห จัดเหนียวเลยบนล่างสามชุดหาที่ไหนล่ะคะท่านนะแต่ว่างวดนี้รอบนี้จะออกอะไรเดี๋ยวตามคลิปไปดูนะคะว่าจะออกอะไรเนาะเราเรามีเพียงแค่นี้ใช่ไหม no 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 ไม่ใช่ค่ะยังมีปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์อีกด้วยนะคะในปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์ใครมีหนังสือเล่มนี้งัดขึ้นมาดูกันได้เลยนะคะงวดของวันที่สิบหกเมษายนนะคะอาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขห้ากับเลขหนึ่งนะคะงวดนี้อาจารย์จัดไปเลยค่ะสำหรับเลข ข้างบนออกเก้าหนึ่งเก้าใช่ไหมคะอาจารย์ก็เลยจัดเลขเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าบนและล่างค่ะแปดห้าห้าแปดล่างค่ะนะคะส่วนสามตัวล่างเนี่ยเฉียดไปนิดเดียวเฉียดไปตัวเดียวนะคะดังนั้น เลขใกล้เคียงมากนะคะท่านใดที่มีถือว่าคุ้มสุดคุ้มค่ะและตอนนี้จัดราคาโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยจากราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทลดเหลือเพียง สองพัน บาทเท่านั้นนะคะท่านใดอยากจะได้ก็รีบสั่งจองเข้ามานะคะมีจำนวนจำกัดหมดและหมดเลยค่ะนะคะก็ใกล้จะหมดแล้วแหละอาจารย์ก็รีบให้มันหมดหมดไปเนาะ <laughs> เอาอย่างนั้นเลยเหรออืม <laughs> นะคะประมาณนั้นเลยเนาะแล้วก็ท่านที่บนอยู่เสมอค่ะว่าอุ้ยแทงบนลงล่างแทงล่างขึ้นบนเฉียดไปเฉียดมาอะไรอย่างนี้ต้องมีอุปกรณ์ช่วยเหลือนิดนึงค่ะก็คือเทียนเสี่ยงโชคผ่านพิธีกรรมการปลุกเสกลงอักขระเลขยันต์ผ่านพิธีปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็แล้วเป็นสีผึ้งแท้ไม่ได้สีผึ้งไม่ได้เทียนไขธรรมดานะคะเป็นสีผึ้งแท้น้ำหนักจะเยอะอยู่หนักอยู่นะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็มีขั้นตอนหรือวิธีการในการการบูชาอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วท่านก็สามารถเอาไป ดำเนินการตรงจุดนี้ได้เลยเนาะนะคะ แล้วก็ สำหรับท่านที่ อยากจะเข้ามาในจุดนี้นะคะก็สามารถติดต่อที่อาจารย์ต่ายที่หมายเลขนี้ได้ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก และ ไอ ดี ไลน์ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า ค่ะสามารถติดต่ออาจารย์ต่ายได้อยากเข้า วี พี พิมพ์คำว่าขอดูรูปอยากจะอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ <laughs> อยากจะเข้า วี พี พิมพ์ว่าขอดูรูปอาจารย์ก็จะส่งรูปเข้าไปให้จากราคานะคะแล้วก็หรือถ้าอยากจะ เข้ากลุ่มเรานะคะขอเข้ากลุ่มเรานะคะแต่มีกฎกติกาไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นเข้าฟรีเป็นช่วงของการทดลองกลุ่มนะคะดังนั้น เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะแต่มีกติกาคุณต้องทำตามกติกาคุณยอมรับกติกาได้ได้ไหมถ้ายอมรับได้เราจะส่งเลขให้นะคะประมาณนั้นเลยเนาะนะคะแล้วก็ เอ่ออยากสั่งปฏิทินพิมพ์คำว่าสั่งปฏิทินเดี๋ยวส่งรายละเอียดไปให้หรืออยากจะทำบุญพิมพ์คำว่าขอร่วมบุญเดี๋ยวอาจารย์จะส่งเลขที่บัญชีบุญไปให้นะคะตามหมายเลขอันนี้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก และ ไอ ดี ไลน์ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า ค่ะโอเคเนาะนะคะก็เบ็ดเสร็จไปหมดเรียบร้อยแล้วเราก็คง อ่าอ้อบอกข่าวดีนิดนึงค่ะช่วงนี้อาจารย์จัดโปรโปรแรง <laughs> โปรอะไรเหรออ้อเดี๋ยวพูดถึงเรื่องของ วี พี ก่อนนะคะมีสมาชิกสอบถามเข้ามาหนูขออนุญาตพูดทุกรอบเพราะว่าก็มีคนถามทุกรอบเช่นเดียวกันนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาเนาะนะคะ สอบถามมาว่าจะเข้า วี พี เข้าอย่างไร เดี๋ยวขออนุญาตหยิบก่อนนะคะ โอเคเรียบร้อยนะคะ สำหรับสมาชิกที่สอบถามเข้ามานะคะการเข้า วี ไอ พี นะคะก็ซื้อหินนะคะแนะนำเป็น หินไหมเศรษฐีทำไมถึงแนะนำเป็นไหมเศรษฐีเพราะว่าไหมเศรษฐีเนี่ยเวลาสวดมนต์ไปแล้วเนี่ยตัวเลขมันจะขึ้นนะคะคุณสามารถเอาเลขนี้ไปเสี่ยงโชคได้ตามบุญและวาสนาของคุณเนาะอย่างที่อาจารย์ใส่อันนี้นะคะแล้วก็ สามเส้นเอ่อหนึ่งเส้นจะได้ วี พี ของอาจารย์ต่ายสามงวดนะคะได้สูตรหนึ่งนะคะได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ถ้าสามเส้นล่ะคุณจะได้ วี พี ของอาจารย์ต่ายสิบงวดได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ได้ทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองความสำคัญเป็นอยู่ที่สูตรสองนั่นเองนะคะประมาณนี้เนาะอ่าก็จะประมาณนี้ค่ะ โดยที่จะมีอาทิเช่นหินถูกหวยปีเสียเปลี่ยนสีนะคะหยกเขียวนะคะ หยกขาวนะคะแล้วก็ปีปีเสียหยกน้ำผึ้งนะคะเกี่ยวเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองนั่นเองนะคะแล้วก็มีอีกหลายการเยอะแยะมากมายเลยคุณสามารถที่จะทัก ทักเข้ามาจะส่งรูปหลายๆแบบไปให้เลือกดูนะคะตอนนี้หินก็เริ่มเหลือน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะหมดแล้วก็หมดเลยเช่นเดียวกันนะคะโดยเฉพาะอะไรนะสีผึ้งมหาเสน่ห์ตอนนี้ก็หมดไปแล้วเรียบร้อยนะคะมีผู้มีบุญรับไปเรียบร้อยค่ะนะคะอ่ะโอเคค่ะก็ หมดแล้วนะคะข่าวดีของหวยลาวก็คือทักไลน์เข้ามาแล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะส่งตัวเลขไปให้ไปลองไปลองดูเนาะนะคะส่วนของทักษาพารวยในรอบวันที่สองพฤษภาคมนี้มีเลขเด่นอะไรมั่งนะคะวันอาทิตย์อาจารย์ให้หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด แปดศูนย์ แล้วก็เก้าหกค่ะอาจารย์ได้ไพ่ของคำว่า judgment ก็บอกว่าช่วงนี้ คุณอาจจะมีเรื่องเครียดเรื่องวิตกกังวลเรื่องเก่าๆได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะช่วงช่วงนี้หมั่นขยันทำบุญนิดนึงโชคลาภจะเข้ามาแล้วระวังเรื่องของเลขเก่าด้วยนะคะโชคลาภจะเข้ามาเหมือนกับเป็นช่วงของคุณที่คุณอาจจะต้องสร้างกุศลผลบุญให้มากขึ้นเพื่อให้คุณได้มีโชคลาภเกิดขึ้นนะคะประมาณนี้เนาะช่วงนี้ระวังเรื่องคนในครอบครัวเจ็บป่วยได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันค่ะให้ระวังมากๆนะคะแต่โชคลาภอยู่ที่บุญกุศลสร้างกุศลก่อนจึงจะได้โชคลาภกลับมานะคะ ต่อไปค่ะวันจันทร์ค่ะอาจารย์ให้ให้เลขสองศูนย์ สองสอง สองสี่ สองห้าแล้วก็สองเก้านะคะอาจารย์จับได้ไพ่ Wheel of Fortune ซึ่งหมายความว่าเจ้าชะตาช่วงนี้จะมีโชคลาภเกิดขึ้นโดดเด่นไหมใช้ลายไปกว่าเดิมนะคะถ้าถามถึงเรื่องของความสำเร็จช่วงนี้มีรายได้เข้ามาหลายทางนะคะมีงานเข้ามาหลายทางนะคะประมาณนั้นเลยเป็นช่วงของชีวิต อ่าล้อหมุนจึงได้ตังค์นั่นเองพยายามขยับเขยื้อนตัวหน่อยนึงพบเข้าพบปะสังสรรค์เข้ากับสังคมมากขึ้นทำให้คุณเป็นคนมีโชคลาภคุณเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถนะแต่อย่าอยู่กับที่แล้วกันโชคลาภจะกลับเข้ามาหาคุณเองค่ะนะคะโดยเฉพาะโชคลาภนี้ไปสัมพันธ์อยู่ที่เลขบ้านและเลขรถค่ะนะคะส่วนใบนี้โชคลาภอยู่ที่ บิน ใบอนุโมทนาหรือ ใบปะฝาโลงเลขฝาโลงอะไรอย่างนี้นะคะส่วนอันนี้เลขมาจากเลขบ้านและเลขรถนะคะจะให้โชคกับคุณนะโอเคค่ะต่อไปค่ะ คนเกิดวันอังคารได้เลขสามศูนย์ สามสอง สามแปด สามเก้าแล้วก็เก้าศูนย์อาจารย์ให้เลขเอออาจารย์ได้ไพ่อ่า The Chariot เขาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการหนักเหนื่อยพอสมควรกับการดิ้นรนและต่อสู้ได้ไหมก็ได้คุณเป็นคนที่มีความสามารถทุกคนยอมรับความสามารถคุณใช่ไหมใช่นะคะแล้วก็เป็นช่วงของการต้องหนักต้องเหนื่อยต้องสู้จึงจะชนะเฮ้ว่างั้นเลยนะคะช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของความรักที่คุยกันไม่รู้เรื่องคุยกันไม่ลงตัวทะเลาะเบาะแว้งหรือความคิดเห็นไม่ลงรอยกันได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันเนาะแต่โดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานความรับผิดชอบไหมใช่นะคะแต่เรื่องของความรักไม่ได้เรื่อง <laughs> นะคะเรื่องของโชคลาภล่ะให้ไปเสี่ยงโชคกับเลขบ้านและเลขรถค่ะนะคะประมาณนั้นเลยโดยเฉพาะถ้าเกิดสมมติว่าคุณเจอ บ้านไหนที่เขาชอบทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วไปขอโชคเขาบ้านเลขที่บ้านหลังนั้นแหละเออเนาะแปลกไปเขาอีกเนาะนะคะต่อไปค่ะคนวันพุธได้เลขสี่หนึ่ง สี่สาม สี่สี่ สี่เก้าแล้วก็แปดแปดค่ะอาจารย์ได้ไพ่ของ เอ่อเอ่อ Emperor นะคะช่วงนี้อาจจะหนักเหนื่อยเหมือนกันสิ่งหนึ่งที่จะต้องระวังของคนเกิดวันพุธคือระวังเรื่องของอารมณ์เรื่องของความใจร้อนนะคะจะมีปัญหาเกิดขึ้นมาได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะคะช่วงนี้มีเรื่องเอ่อเครียดกังวล ให้ใครทำอะไรก็ไม่ค่อยไว้วางใจต้องทำเองจึงจะสบายใจว่างั้นเลยนะคะในเรื่องของความไม่ไว้วางใจ สิ่งที่จะต้องลดก็คือความระแวงนะคะให้เป็นระวังแทนนะคะสิ่งนั้นจะดีขึ้นมากๆนะคะแล้วก็เป็นช่วงของการแบกภาระปัญหาต่างๆความรับผิดชอบต่างๆนะคะประมาณนั้นเนาะจะเป็นยิ่งเป็นเป็นผู้อ่าเป็นผู้มียิ่งใหญ่ได้ไหมได้มีโอกาสของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ไหมได้โชคลาภนะคะให้คุณไปเสี่ยงโชคกับ คนแก่แล้วก็สถานที่ที่อยู่ในแถสถานที่รับราชการได้ไหมคนขายลอตเตอรี่ที่อยู่แถวแถวสถานที่รับราชการนะคะที่แถวแถวสถานที่ราชการต่างๆกระทรวงกลาโหมอย่างเนี้ยค่ะเนาะประมาณนั้นและคุณจะทำให้คุณมีโชคลาภโดยเฉพาะคนที่มีหนวดมีเขายิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะคะอย่างนั้นเลยค่ะต่อไปค่ะคนเกิดวันพฤหัสอาจารย์ให้เลขห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าหก ห้าแปดแล้วก็ห้าเก้านะคะอาจารย์ได้ไพ่ของคำว่า hangman นะคะช่วงนี้คนวันพฤหัสมีเรื่องของสุขภาพที่ไม่ค่อยดีโดยเฉพาะกระดูกกล้ามเนื้อไขข้อหัวเข่านะคะคอบ่าไหล่มีปัญหาเนาะนะคะหนักหนาไหมไม่นะคะปัญหาของคนวันพฤหัสช่วงนี้ระวังเรื่องปัญหาเรื่องของการเงินหนี้สินต่างๆให้ระวังมากเป็นพิเศษนะคะบางทีความ ชีวิตที่มันเกิดมาทำเพื่อผู้อื่นมากเกินไปมันก็จะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยเดือดร้อนเรื่องของชาวบ้านเขานะคะประมาณนั้นเลยภาระความรับผิดชอบหนี้สินต่างๆจะเกิดขึ้นทันทีนะคะโดยเฉพาะหนี้สินครัวเรือนครัวเรือนอ่าลิ้นพันกันอีกละนะคะก็จะส่งผลให้คุณมีปัญหาด้านของการเงินได้ได้ด้วยเหมือนกันถ้าไม่มีปัญหาเรื่องการเงินก็ให้ระวังเรื่องของสุขภาพตามไปด้วยค่ะนะคะประมาณนั้นเรื่องของความรักอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องโดยเฉพาะปัญหาเรื่องของเงินเงินทองทองปัญหาของคุณคือเรื่องเงินเงินทองทองอย่างเดียวเลยนะคะโชคลาภให้ไปดูเลขบ้านเอานะคะเลขบินใบแจ้งหนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะต่อไปค่ะคนเกิดวันศุกร์ได้เลขหกสอง หกสี่ หกหก หกเจ็ดแล้วก็หกแปด อาจารย์ได้ไพ่ River นะคะช่วงนี้ถ้าหากคุณกำลังโสดสนิทนะคะหรือ กำลังมองหาความความรักครั้งใหม่ก็จะได้เจอพบรักครั้งใหม่ที่ดีกว่าแต่ระวังเรื่องของรักซ้อนซ่อนรักระวังเรื่องของปัญหาที่เข้ามาความรักที่ไม่ลงตัวหรือระวังเรื่องมือที่สามได้ไหมก็ได้ตัดสินใจให้ดีๆนะคะความรักอ่ะมันเป็นสิ่งสวยงามนะถ้ารู้จักเลือกเลือกให้เป็นเลือกให้ดีนะคะเลือกไม่ถูกเลือกไม่ได้ติดติดต่อทางเราได้เลยค่ะอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์หรืออาจารย์โอ๊คก็ได้เช่นเดียวกันนะคะที่หมายเลขเดี๋ยวแจ้งให้อีกทีหนึ่งเนาะนะคะเรื่องของความรักเป็นรักต้องเลือกรักต้องตัดสินใจนะคะประมาณนั้นแต่ถ้าถามถึงเรื่องของสุขภาพช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมีเรื่องของสุขภาพจิตที่แย่ลงไปนิดนึงนะคะเรื่องของโชคลาภนะคะเขาบอกว่าให้ขอโชคลาภจากเพศตรงข้ามได้ไหมได้นะคะตามสวนสาธารณะได้ไหมได้ตามห้างสรรพสินค้าได้ไหมได้เช่นเดียวกันค่ะดังนั้นขอให้โชคดีงวดนี้เฮงเฮงปังปัง นะคะต่อไปค่ะคนเกิดวันเสาร์ได้เลขเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดห้านะคะอาจารย์จับได้ไพ่ของคำว่า The Moon นะคะช่วงนี้มีเรื่องเครียดวิตกกังวลการถูกให้ร้ายป้ายสีซุบซิบนินทาได้ไหมก็ได้ให้ระวังเรื่องของจุดนั้นให้มากที่สุดความรักอาจจะไม่ค่อยลงตัวดีระวังเรื่องของมือที่สามได้ไหมได้เรื่องของการกินไม่ได้คายไม่ออกได้ไหมได้นะคะ ปัญหาเรื่องของขี้หมูลาขี้หมาแห้งได้ไหมได้แต่เรานำเอาปัญหาต่างๆเนี่ยมาเครียดมาวิตกกังวลนั่นเองค่ะนะคะถ้าหากเราปล่อยวางปัญหาทุกอย่างก็จะจบลงได้ง่ายนะคะในเรื่องของความรักช่วงนี้ก็ระวังเรื่องของมือที่สามคุยกันไม่รู้เรื่องระวังเรื่องของความเรื่องของมือที่สามเรื่องของรักนอกใจได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันหรือคุยกันไม่รู้เรื่องค่ะนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้ไปทำก็คือทำบุญที่เกี่ยวกับเอ่อ เอ่ออะไรเดีย บ้านพักคนชราเนาะคะประมาณนั้นหรือผู้ป่วยโควิดได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันเนาะรวมไปถึงการปล่อยนกปล่อยปลาก็ได้เช่นเดียวกันค่ะจะเสริมดวงเสริมบารมีให้กับคนเกิดวันเสาร์ชีวิตจะได้เฮงๆปังๆค่ะนะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเจ็ดวัน โคตรเฮง <laughs> ไม่รู้จะเอาอะไรดีเจ็ดวันโคตรเฮงกับทักษาพารวยค่ะไม่เคยพาใครจนรวยแล้วรวยอีกรวยรวยระระเบิดระเบิดกันเนาะอ่าแคปหน้าจอไว้นะคะหนึ่งสองสามแคปเจอ หนึ่งสองสามแคปเจอ หนึ่งสองสามแคปเจอโอเคค่ะนะคะก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆอย่างนี้นะคะเหมือนกับหน้ากระดานด้านนี้เลยดูสิงวดหน้าจะมีมีกรอบมาแปะไว้กี่กรอบแต่แปลกเนาะ มันอยู่เลนนี้ทั้งหมดเลย <laughs> แปลกนะเนาะอยู่เลนนี้ทั้งหมดเลยเนาะอ่าเนาะแต่ถ้าอันนี้ไปอยู่ตรงนี้ก็คงจะดีนะเลนเดียวกันหมดเลย <laughs> นะคะแปลกแต่จริงนะคะรอบนี้เป็นอันนี้ค่ะ อ่า เอ่อแคปหน้าจอไว้เลยนะคะหนึ่งสองสามแคปเจอ หนึ่งสองสามแคปเจอหนึ่งสองสามแคปเจอเห็นไหม เห็นเนาะโอเคนะคะขออนุญาตวางละนะก็งวดนี้รอบนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆนะคะจะได้มีกระตุ้งกระตังมากๆใหม่ๆนะคะวันนี้อาจารย์อาจจะ ไปแล้วสิ่งหนึ่งที่เราขอกันอยู่ล่ำๆเรื่อยๆอยู่เสมอๆคือการกดไลค์นะคะกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้ผลิตผลงานดีๆให้พวกเราได้ชมนะคะและมีกำลังใจดีๆให้เราเนี่ยได้ค้นหาตัวเลขปังๆมาฝากนะคะและกดแชร์กดแชร์จะเป็นลักษณะลูกศรโค้งๆที่อยู่ใต้คลิปนะคะเพื่อบอกกับเพื่อนๆคนที่เรารู้จักนะคะได้เข้ามาชมรายการของเราจะได้เป็นบุญต่อบุญเพื่อให้คุณให้เขาได้มีโชคลาภมีแนวทางในการเลือกซื้อลอตเตอรี่ได้อย่างง่ายๆนะคะบางคน โอ้ยไม่รู้จะซื้ออะไรผ่านมาถ้ามีดวงจะถูกก็เอานี้แหละจริงๆมันไม่ใช่นะอืมนะคะและ อีกอันหนึ่งก็คือเอ่อ กด subscribe กดติดตามที่มีระฆังสองขีดพอกดปุ๊บระฆังมันขึ้นหนึ่ง สอง สามเลือกระฆังอันบนที่มีขีดสองขีดกลิ้งลิ้งลิ้งเพื่อเป็นสัญลักษณ์เตือนว่าพวกเรามาแล้วนะนะคะฝากกดติดตามกด subscribe ให้พวกเราด้วยเนาะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้ผลิตผลงานดีๆและเป็นสัญญาณเตือนให้พวกคุณจะได้ไม่พลาดโอกาสที่ได้รับชมผลงานจากพวกเราเพราะยังมีหลายท่านยังติดต่อเข้ามาถามอยู่ค่ะว่าอาจารย์ลงคลิปแล้วหรือยังนะคะถ้าคุณกดติดตามอาจารย์มั่นใจค่ะว่าสัญญาณเตือนคุณแน่เนาะนะคะและขอให้ทุกคนงวดนี้รวยรวยปังปังเหมือนเดิมค่ะแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะ มีข่าวมาบอกในส่วนของการบวงสรวงอีกครั้งหนึ่งถ้าทางนี้ไม่ทันก็จะไปบอกงานบวงสรวงที่ใน Facebook ให้นะคะประมาณนั้นเลยวันนี้อาจารย์คงบ๊ายบายสำหรับในวันนี้แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ